สบายดียามแลงพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ได้ลกคราวเดียวสิได้ 10 มัดแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ 10 มัดเด้อ บ่ซอยที่บ่ซอยกัน ห้าคนกะผู้ละ 10 มัดกะ 50 กูได้ 10 แล้วกูหย่าละได้ <laughs> แท็ก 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 พอกระทั่งดูดน้ำเลยพี่น้อง มื้ออื่นเจ๊ดำเตรียมจ้างคนงานอีกสี่ชีวิตพี่น้องเอ้ย บ้านน้องสโนเนาะ ทีมงานแม่น้องดำเลย แต่ว่าแม่น้องดำคือสิบ่ได้มาเนาะ โอ้พี่น้อง ดูดน้ำเลย ดูดน้ำทางทีมงานพี่น้อง ทีมงานน้องสโน มื้อนี้มีข่าวดีให้เจ๊ต่วนนะพี่น้อง เจ๊ต่วนก็เฮ็ดงานบ่เมื่อยเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกบ่เมื่อยเลยมื้อนี้ หยิ่งแขวเมือหาผัว หยิ่งเขียวมาหาผัวเด็กนะพี่น้องเอ้ย
ผัวเด็กก็สิตายได้ดำขาว
<laughs> เห็นแต่แขว เอฟซีน่ะบ่เชื่อบางคนน่ะว่าเจ๊ต่วนได้ผัวเดียวเมียเดียวเนี่ยบ่แม่น ผัวเดียวเมียเดียว อ้าว อีอันนี้ <laughs> ลงมาแล้วพาสิขึ้น 2 โมงกว่ามันคลกก้าบ่ ลงมาแป๊บเดียวพี่น้อง เนี่ยเจ๊ต่วนมามัด ได้ 10 เลยได้ เก้ามัด 10 มัด โอ้ พี่น้องเอ้ย คราวเดียว จึง
กะเจ๊ดำ
อีดำเลยจักมัดนะ ลงมาก่อนกูนะดำ ต่วน
อีดำนั่นได้สาม
อันลงมาก่อนกูน่ะนะ
หลายก็ได้สาม
อีดำ กูได้ 10 มัด กูลงมานำหลังมึง มึงหาก็ได้สาม อีต่วนมัดมาได้สาม <laughs> ฮิว มึงได้กูลงมาคราวเดียวนำหลังสิเพิ่นได้ 10 เจ๊ต่วนได้รับข่าวดีมื้อนี้ โอ้ ดีใจเด้ ดีใจนำนาง
ดีใจแล้วบัดนี้สิบ่ได้ไปแก่แล้ว
พี่คนสวยทางเยอรมัน พี่อ้อยคนสวยทางเยอรมัน ซอยเจ๊ต่วน เจาะน้ำบาดาลเนาะ คุยกันตั้งแต่เฮาดำนาเฮาพุ้นแหละ เงินเพิ่นเพิ่งสิออกว่าซั่น
ไหลมาคือน้ำนี่เด้อเจ๊เอ้ย
เงินคำไหลมาคือน้ำเด้อพี่เด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง เงินไหลนอง ทองไหลเข้า
คือน้ำไหลเข้าตลอด
น้ำไหลเข้าตลอดเด้อคุณพี่เด้อ เงินไหลนองทองไหลเข้าโฮมเจ้าทุกวันทุกวันเด้อพี่เด้อ เอฟซีทุกคนทุกท่านคือกันเด้อจ้า อย่าน้อยมกน้อยใจได้
นี่ก็เจ๊ต่วนบ่เลยขอบคุณเด้อ
แม่น
ทุกคนนี่แหละ
ขอให้ได้ฮับพรเบิดทุกคนเด้อจ้าเด้อ
มีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน
ขอให้ปากเค็ดปากคิ้ว ทานมา ท่านมาเอื้อยเพิ่นผากมาหา1,550อะก็ค่ะ ให้ได้ขึ้นไป500 ล้านเด้อพี่เด้อ ให้ได้ขึ้นไปร้อยหาร้อยเท่าพันเท่า เพิ่นผากมา เขาบัญชีเฮา5,550เฮาก็ไปโอนออกนี่แหละพี่น้อง โอนออกอยู่น้องแต่แหละ ร้านค้าใหญ่ เพิ่นเอาพันละ20 บาทเด้อพี่เด้อ แต่ว่าเฮาบ่ได้หักดอก เฮาบ่ได้หักเนาะเฮาหักเงินเฮาเอง 5,550เพิ่นให้เจ้ตวน4,500เนาะให้เจ๊ดำ500ให้เฮา500พี่น้องจ้า 2 4 6 8 10 100 110 110 บาทเนาะตวนขาบัญชีเนาะ แล้วเฮาก็สิเหลือ ประมาณ390 400พี่น้องจ้าเนาะ การเอาให้เจ๊ดำ500เจ๊ตวน4,500พี่น้องจ้า บ่อนไว้เงินก็ได้เบิ่งจกก่อนมันอยู่ในสาย5,500คือบ่มีเงินน้อยบาด <coughs> 5,000ก็จับ6,000แล้วก็สิไปหยัง ของบ่มีเงินน้อยเฮ้ยอาเสร็จมือแล้วจับเงินยกให้พี่เบิ่งด้วย เสร็จมันเกลี้ยงเด้อเฮ้ยเงินใบใหญ่เด้อเฮ้ยเสร็จอยู่เทิงพุ่น เออเออโอเคแห้งแล้วเสร็จเสือกูนี่
แห้งแล้วเนาะ
มันจังยุมันจังซุ่มมันจังเออ อ่ะพี่เอาเฮ้ย ป้า
คุณพี่ ดีใจแห้งคุณพี่
โอ้ บ่แม่นครั้งแรกบ่ในตวน
ครั้งแรกในชีวิตได้นี่
มึงได้จับเงินนี่ไร
ได้หลายปานนี้นะ
เออ
ได้อยู่เทื่อละ500เทื่อละพันน่ะได้อยู่
อันนี้ครั้งแรกก็สป้าพี่น้องเอ้ย
อันนี้ครั้งแรกได้นี่ เอ้ยเอ้ย
อ่ะยังมาคักๆมาให้มึงเห็นหน้ามึงแน่เออมา ไปเอาไปหาเจดำ1,000มา ให้เจดำอันคนละ500แล้วกับกูอ่ะอยู่ในนี่เงินเฮาพี่น้องไปแบ่งกันไปฉีกเขินกับเจตวนเจดำก่อน <laughs> น้ำ มาฉีกเขินกัน มันหุยไป500นี่ฉีกเขิน มันก็ได้พูละพันแล้วเนาะ
เครื่องมันก็ได้
อ่ะมาให้พรคุณพี่นี่ เฮ้อ
ขอบพระคุณหลายๆเด้อเจ้เอ้ยให้ร่ำให้รวยให้เจริญรุ่งเรือง
อ่ะจับมึงดูให้เจดำจับเงินมึงดูถ่ายส่งหูไปแล้วเบิ่ง บ่มีอันใบ500ก็ฉีก
มันได้500ก็สี่ครึ่งกันพอดีได้พุ่นละพัน
ได้พูดละพันครึ่ง
โอ้ยพุ่น
สู่บักเหน่าหน่อยมึงเอ้ย ผู้เปียกหมอดยอด
กะห่มลูกกะห่มมันเดียดนะผู้ไปอยู่ห่มตัวนะผู้
ลกเอาอีกหา60 มัดนี่แหละพี่น้องลกเอา250ผู้ เต็มที่อยู่ มึงดูอีดำนะโลกาเถือ2 เศษร้อยมาเบิ่งนะ
แล้ว
ของมันน่ะมันโปดมันว่าของกูบ่เห็นโปดว่ะ
มาลูกหลานมา มาไว้ แค่ละลบเดี๋ยวละท้องแก้มหน่อย
กูลองข้าวเดียวกูได้10 มัด
มาไว้ลูก
มึงไปเหี่ยวใส่ตะกร้าเด้อไก่ เจ๊ต่วนดีใจพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิต ตั้งแต่น้องๆ เฮ็ดยูทูบมา บ่ได้เคยได้ปานนี้ว่าซั่น เคยได้แต่เทื่อละพัน เทื่อ 500 กับเครื่องอยู่แนวกินเนาะ ปลาแดกแป้งนัวบ่ได้ขาดดอก ได้กินอยู่ เวลาเฮาได้เฮาก็แบ่งให้นางอยู่ นางบ่ได้ก็ได้ ได้กินอยู่
ลูกอยู่นอกพุ้นนะตัว
ได้แล้ว แล้ว
ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่เด้อ
2 4 6 8 10 ยังมี 28 มัดนะ
ฮะ
พี่ว่าได้ 30
อ้าว
กูลงมากับอีลอยกับอีดำแล้วก็ได้ 15 เลยนะฮะนะ
ก็ 25
ของ 85 ใส่ 15 ก็ 100 นะ
มันคือว่าได้ 30 เลยสะบัด
นี่ก็ยังอยู่ 28 มัดบัด
จังฮอดเท่าใด
ก็ได้ 12 ก็ได้ 40 มัดนี่ 40 มัด
อิหยังของมันวะ
ลกละ 240 มัดถูกปะ
หาว่า 250
บ่ มันสิเหลือหลาย บ่พอกูสิดึงใส่
มัดก้ามันน่ะ อีโตะอีโตะอีกระโดกกระเดี่ยได้ มัดก้าน่ะ กูย่าน 10 มัดนี่ย่านเหลือให้หนึ่ง
สองเลยได้นี่แคท
ฮะ มึงเนี่ย กูลงมาลูกคราวเดียว
เอามาตอกมา
กะลกง่ายๆ เว้ย <coughs> ใช่ นี่แหละ นี่แหละ นี่สิเปลืองนะสู นี่แหละนี่ เออ คันสิเปลืองนะ เปลืองนำสี่ไฮ่นี่แหละนี่
สิเปลืองยังบ่ หกอันลงไปนี่นะ
บ่เปลืองนี่แหละ เปลืองนะจูนี่แหละนี่ ปีแล้วนี่นะ ให้เจ๊ดำดำผู้เดียว พี่น้อง สู่เฮาไปหาเห็ด นางดำอยู่ 3 มื้อจนแล้ว สู่เฮาไปหาเห็ดเผิ่งเห็ดก่อ มันตายบ่เฮ้ย บ่ตายได้ น้องแคทว่า อีแม่น่ะป้อยด่าสู่เฮา <laughs> ว่าซั่น ให้นางดำนาผู้เดียว <laughs> ให้นางดำนาผู้เดียวนางป้อยซุมเฮา ไปหาเห็ดเผิ่งเห็ดอัน เห็ดสมปีอันนี้พี่น้อง ดีใจเด้พี่เอ้ย ขอให้บุญค้ำนำสู่เด้อ แล้วกะมื้ออื่นก็สิดำนาเจ๊ดำ แล้วมื้อแลงนี่สิให้เจ๊ต่วนโทรหารถเจาะน้ำเนาะ กันมื้อฮื้อเนาะ เผื่อเขาสิโทรหากัน เผื่อเขาสิมาพี่น้องเอ้ย พวกเจ้าน้ำก็ได้ แต่ว่าเขาบ่ได้เฮ็ดนาดอก เฮ็ดนาหว่าน แต่เผื่อเขาโทรหากัน เพราะว่าเขาบ่ได้อยู่หม่องเดียวกัน พวกเจาะน้ำนั่นก็ได้ ไกลกัน เพราะว่าเขามาประมาณสามสี่คนเนาะ ทีมงานเขานะ เผื่อเขาโทรหากัน
ก็ดีใจแทนเจ๊ต่วนเนาะ
ครั้งแรก บ่แม่นผัวเจ๊ต่วน บ่แม่นฮิตๆ อยู่หั่นบ่ ดีใจ
เราบ่ทันได้ฮู้
<coughs> ฮู้แล้ว
สองเที่ยวเมื่อวานนี่ก็ยังจ่ม โอ้ย ไปอันผู้ใหญ่ใจดีก็คือนานมาถังให้ไปเด้
<laughs> ห้องดีกูอั่นเก็บเงินไว้ก่อนเนาะ กูบ่ฟ้าว
มื้อนี้เลยไปตักเปลี่ยนข่อยเด้อเฮ้ย
ให้เพิ่นยิงแขวอยู่หากับผัวกับเมียเพิ่น
แต่สิเลี้ยงงัวมัน
อ้าว ฝนตกมื้อน่ะ กูก็จนว่า โอ้ย อีตั๋วมันได้น้ำดำเลย ดำนี่
ลุงดอนหว่านปุ๋ยบ่นะเฮ้ย สินกะหว่านบ่น่ะ
เออ
แป๊ดทิน
สิดำโน่นนั่นยังว่ามื้ออื่นนะ
ลกเอาดอนนี่แหละ ลกเอาดอนวินเบิดนี่ก็จั่งไปเอาทางหน้าลูก น่ะ น้อยเดียวหนึ่งนี่
เจ้ามาลก
โอ้ย แม่ลกน่ะบ่ได้ยาก บ่เห็นบ่ แม่ลงมาคราวเดียวได้ 10 กว่ามัด
บ่ได้ยากมากนะแม่
กูย่าละเด้ ของว่าปันผู้ละ 10 มัด กูได้ 10 มัดละเด้
บ้า ไผว่าปันผู้ละ 10 มัด มันก็ได้เด้
โอ้ย กูแล้วบอกเอง
ยังก็อย่างแล้วนะ เฮาได้มัดหนึ่ง
ดำดำ มึงได้สามแล้ว มึงได้เจ็ด มึงก็ขึ้นนะ
ลูกโตหาก็ได้สองมัด
มาก็ได้สาม
บ้า ได้สามมัด แล้วเหลือเจ็ดมัดหนึ่ง
นี่ เจ็ดดึงมึงกะ
ลงไปต้าน่ะก็เอาผู้ 10
อีลอย อีลอยกับป้าต่วนมาแล้ว
10 มัดวะ
บ่ฮอด 10 เจ๊ต่วนผัดมัดพี่น้องเอ้ย
โอเคนะครับ
บ่สิลกเอาซะบ่ตาลุ่มน่ะ
เอาลกไว้สาม
แต่
ดำตามันหั่นเด้ สิจุ่งว่าหยัง
อะตือ
เฮ้ย ลกเอาคนลกได้แล้วก็ดึงขา
พอสิเจ้าลกได้มันสิลกเนี่ยกิน
โอ้ย อยากกินน้ำต้มเด้
ไปหน้าโตเวียนซื้อหยังกิน เฮาเห็นทั้งโลกทั้งอยู่ก้า
กะน้ำต้มมาเด้เนาะลอย
ตายเนาะ
กะน้ำต้มมาเด้
ได้สองอีแคทน่ะ
น้ำต้มก็ได้กินจอกเดียวนะ เหมือนงูไปกินแข็งยอด แข็งยอดหมอ
ผัวอีเอื้อย เห็นสาด แดดออกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ลูกสาวเพิ่นลกกล้าไวเด้อ
อ๋อ คนมันสิมาอยู่ ให้มันมื้อใดมันสิมาอยู่
สิมาวันศีลบางด้านนี่พะโห้ย
เฮ้ย ใกล้จะหมดมากินแล้ว
ศีลบ้าบ่ ถ้ากูหากะใส่บาตรวานซืนนี่
ก็ได้ 7 ค่ำ
ก็แล้วยามมันมา 17 18 นี่นะเฮ้ย
อย่าเฮ็ดเปื้อนเด้อลอย อย่าเฮ็ดอันนั้นเด้อ อย่าไปนั่งแช่น้ำเด้อ มัดกล้าเจ๊ต่วนนะพี่น้องเอ้ย อัน 100 200 มัดนะ ซ้ำ 300
เรื่องเพียงเพียงกูบ่ฮู้
บ่ฮู้ค่ะ ไม่สนค่ะ
ว่าจะเป็นมัด
ของแม่และประดำแหละ อันลกๆ แล้วก็เอาไปกำไว้ กำไว้ บ่ได้เตะคือหมู่
กูยังบ่ได้เตะ
บ่ได้เตะของห้าบ่ได้ปลูก
โอ้ย
เดี๋ยวนี้เฮาก็ได้หนึ่งมัดแล้วนี่
เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า บายดี น้ำนี่อย่าเคินกะหน่อยเด้อนี่เด้อ บกลงบกลงหา เห็นโน่นทางนั้นแหละฮะ
เว้ย ถ่ายมันจูใส่นะ มันบกโน่นน่ะเด้อนะ
เฮ้ย กูสิยก กูสิยก กูสิยกสายยางขึ้นมา
บ่ไกลเด้